สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหญิงนะคะ หญิงก็อยู่ที่ฮุนไดบางปูนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับเจ้า Stargazer รุ่น Smart หกที่นั่งด้านหลังนี้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Smart หกที่นั่งหลังคาดำนะคะ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี และไฟตัดหมอกด้านหน้า และกระจังหน้าของรุ่นนี้ก็ยังเป็นสีดำอีกด้วยค่ะ ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว ไฟท้ายไฟเบรกแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องถอยหลังค่ะ มาพร้อมกับโหมดขับขี่ที่เลือกได้ถึง สี่ โหมด ระบบ Cruise Control หน้าจอแสดงผลการขับขี่ สี่จุดสอง นิ้ว ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ และสามารถสั่งสตาร์ทด้วยกุญแจรีโมทได้ มาพร้อมกับ Hyundai Smart Sense ระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลน ระบบช่วยเตือนควบคุมพวงมาลัยเมื่อมีรถจุดอับสายตา ช่วยเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยรถ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเปิดประตูเมื่อมีรถวิ่งทางด้านข้าง ระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้า แจ้งเตือนให้เช็คผู้โดยสารด้านหลัง และระบบช่วยจำกัดความเร็ว หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมที่ชาร์จมือถือแบบไร้สาย Wireless Charger มีแอร์ตอนหลังให้ความเย็นสบายอย่างทั่วถึง และยังมีจุดจ่ายไฟด้วยกัน สอง จุด จุดชาร์จมือถือ ยู เอส บี สอง จุด เบาะแถวสองแบบกัปตันซีท สามารถเดินไปเบาะหลังได้แบบสะดวกสบาย การใช้งานในแถวที่ สอง และ สาม สามารถพับราบได้เพื่อวางของสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถุงลมนิรภัย หก จุดที่มาตั้งแต่ในรุ่น Smart เจ็ด และ Smart หก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงบิด ที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้าและเติมน้ำมัน อี สิบ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้รับชมกันแล้ว หากท่านใดมีความสนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมมาได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ